ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
กิฟน้อง17,000อะเปล่า ไม่จำไม่ได้อ่ะสามีซื้อให้อ่ะ ไม่รู้ราคาเหมือนกันอ่ะพวกเธอไม่ได้บอกว่าอยากได้อะไรเราก็แค่บอกว่าแบบ เอากิฟติดผมก็พอ สามีก็ซื้อกิฟติดผมมาให้2คู่อ่ะพวกแก ฉันก็ไม่รู้ว่าแบบกิฟมันราคาอะไรเท่าไหร่ ฉันจะไปรู้ได้ยังไง สามีก็ถามเนอะถามนิดๆหน่อยๆอยากได้กระเป๋าไหมไม่เอาอ่ะไม่อยากได้อยากได้รองเท้าไหมอยากได้อะไรไหม ไม่เอาอ่ะ ก็เลยแบบเอานิดๆหน่อยๆพอเอากิฟพอพวกเธอ เล่าหรืออวดฉันพูดเฉยๆพวกเธอฉันพูดเฉยๆฉันก็ไม่ได้พูดอะไรฉันก็พูดเฉยๆฝากเอ็นดูน้องเบส น้องเบสก็ยังไม่ได้รู้จักเลยน้องเบสยังไม่ได้รู้จักเลยให้น้องเบสมาชวนแม่ไปเป็น YouTube สิไปออก YouTube ฉันไม่ได้รู้จักน้องเบสเป็นการส่วนตัวพวกเธอจะให้ฉันเสนอหน้าแบบน้องเบสค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยหาคู่ให้มันก็ไม่ได้พวกเธอฉันรู้จักกับน้องเบสก่อนต้องคุยกับน้องเบสก่อน พวกเธอมาให้ฉันน้องเบสเดี๋ยวพี่หาแฟนให้อย่างเงี้ยให้ฉันทักอจอไปหรือไงให้ฉันทักตอกตอกไปหรือไงมันก็ไม่ได้ จะ น้องเบสไลฟ์อยู่หรือเปล่าเนี่ยชวนน้องเบสมาไลฟ์กับฉันมา แล้วจะถามสเปคน้องเบสว่าน้องเบสสเปคยังไง มีแต่คนคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่าแม่ช่วยน้องเบสด้วยลูกหนูยังไม่รู้จักกันเลยลูก อะไรนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรนะน่ารักน่ารักขอบคุณค่ะอยากเห็นแม่แต่งตัวเป็นอ้อยควั่นอีกอ้อยควั่นอะไรล่ะลูกเอ้ย แม่วันนี้แม่ใส่ชุดสวยเห็นด้วยเหรอว่าแม่ใส่ชุดอะไร เนี่ย แม่เอาให้ดู เสื้อกล้ามแล้วก็กางเกงยีนแม่วันนี้เห็นไหม เธอเห็นเสื้อกล้ามฉันไหมเธอเห็นกางเกงยีนฉันไหมว่าฉันใส่ยังไง Quiet Luxury เธอ ร้องเพลงสาวไม่ร้องหรอกสาวน้อยอ้อยควั่นวันก่อนนะมีคนดูอยู่ 3,000 ร้องเพลงสาวน้อยอ้อยควั่นพร้อมกับเปิดแอปแดงไปด้วยคนดูลดเลยเหลือ1,100พวกเธอบอกให้ฉันร้องเพลงแต่พวกเธอฉันก็ไม่ดู พวกเธอบอกให้ฉันร้องเพลงเดี๋ยวพวกเธอก็ไม่ดูฉัน อะไรลูก แม่อยู่ลงแม่แต่งตัวสบายๆใช่ฉันแต่งตัวสบายๆเธอฉันเป็นคนสบายๆฉันก็แต่งตัวสบายๆเสียงนี้ของแม่บีต้องถึงน้องเบส แม่ยังไม่ได้รู้จักน้องเบสเป็นการส่วนตัวเลยเจอที่กระบี่น่ารักมากสวัสดีจ้าคนตาย สวัสดีค่ะมากี่กลับบ้านแล้วค่ะก็เลยนั่งเหงาอยู่นี่ไง โอ้เหนื่อยมากอะทรงงานเหนื่อยมากช่วงนี้แบตฉันจะหมดอีกแล้วนะฉันมาไลฟ์แป๊บๆเดี๋ยวฉันก็ต้องไปแล้ว วันนี้ฉันมาส่งลูกไปเรียนเสร็จแล้วคนนี้ฉันก็นึกว่าฉันน่ะลูกฉันจะให้ฉันเข้าไปเรียนด้วยเปล่าจ้ะลูกฉันสวัสดีฉันแล้วก็เข้าไปเรียนกับครู2 คนแล้วจ้ะ ลูกฉันเดินเข้าไปเลยจ้ะแล้วก็ bye bye หม่ามี้เรียบร้อยจ้ะฉันก็เลยมานั่งเศร้าเหงาหงอยนั่งรอลูกอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ย รอ F เสื้อแม่ F อะไรอีกอะลูกเอ้ย อยากห้อยคอเออลูกๆเดี๋ยวแม่จะทำเสื้อนะเสื้อยืดแม่จะเสร็จวันจันทร์แต่ทำมาแค่100 ตัวนะ โอ้ฉันไม่กล้าทำอ่ะฉันไม่กล้าทำเยอะฉันกลัวไม่มีใครมา F มาเสื้อฉัน ฉันทำมาแค่100 ตัวมีใครสนใจไหม ฉันทำมาแค่100 ตัวเท่านั้นนะ เสื้อยืดอ่ะเป็นรูปหน้าฉันแต่ว่าเป็นรูปหน้าฉันแบบน่ารักน่ารักอ่ะพวกเธอคนไหนสนใจอยาก F ไหมอ่ะ เสร็จวันจันทร์นู่น F กิฟฉันถามเสื้อยืดทำไมเธอมา F กิฟฉัน ฉันถามเสื้อยืด ฉันถามเสื้อยืดพวกเธอจะ F กิฟฉันได้ยังไง ก็ไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่อ่ะยังไม่รู้เลยอ่ะต้นทุนเท่าไหร่อ่ะ ปลูก F กาวาวอะไรฉันไม่ได้อยู่ที่บ้านเธอจะมา F กาวาวอะไรแล้วฉันอยู่ข้างนอก อะไรมีคนจะมาไลฟ์กับฉันอีกแล้วพวกเธอโอมาลิอะไรก็ไม่รู้ไม่ไลฟ์ด้วยไป <laughs> ขอโทษทีนะคะ ทำบุญกับอะไรดีหาแฟนให้ผมหน่อย ยังไง ยังไง อุ๊ย ฉันเสียงดังหรือเปล่ามีคนผ่านไปผ่านมาแถวนี้จะมาเห็นฉันหรือเปล่าเนี่ย ฉันเสียงดังเกินไปหรือเปล่าพวกเธอ เมื่อไหร่พระแม่จะเปิดบูชาของขลังก็นี่ไงเสื้อยืดฉันทำมาแค่100 ตัวเท่านั้นพวกเธอจะ F ฉันหรือเปล่าล่ะของขลังของฉันคือเสื้อยืดพวกเธอจะกล้าใส่เวลาไปรูปหน้าฉันน่ะแต่ก็น่ารักนะ หรือพวกเธอจะเอาเสื้อยืดฉันน่ะไปบูชาก็ได้นะ เอามาเสื้อยืดฉันไปบูชาหรือพวกเธอจะเอาเสื้อยืดฉันน่ะไปให้กับคนที่พวกเธอแอบชอบก็ได้นะบอกว่าเธอเธอเธอเรามีอะไรจะให้แล้วพวกเธอก็ให้เสื้อยืดฉันเพราะว่า บอกพระแม่มาติกาแล้วว่า I love you อย่างเงี้ย ฮะยังไงนะ แบตจะหมดอีกแล้วเหนื่อยแล้ววันนี้ไม่คุยแล้วแล้วฉันก็ไม่มีสินค้ามาปักตะกร้าด้วย ฉันไม่มีสินค้ามาปักตะกร้าด้วยแม่มานั่งรอลูกเรียนหนังสือ จี้พระแม่จิ๋วจิ๋ว วันที่10เท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าฉันต้องไปไลฟ์กับน้องแมนรุ่นน้องฉันนัดกันไว้ตั้งนานแล้วขายทองขายเพชรอ่ะ เออฉันว่าฉันก็เจ็บคอเหมือนกัน วันหลังก็ได้แม่วันหลังคืออะไรอะลูกหมายถึงอะไรอะ พวกเธอกดไลค์กดแชร์กด follow ฉันด้วยนะเวลาฉันลงคลิปอะฉันจะได้ลงคลิปใน TikTok บ่อยๆ บียังสวยอยู่เลยขอบคุณค่ะเออฉันต้องพักคืนนี้ฉันไม่ไลฟ์นะอย่าลืมนะอาทิตย์หน้าฉันจะมา เอาเสื้อยืดมาให้พวกเธอกันฉันขายเอาสังคมฉันไม่ได้เอากำไร ฉันก็งงเหมือนกัน บียังสวยอยู่เลยเดี๋ยวแถมรูปเดี๋ยวแถมอะไรไปให้แถมติ๊กเกอร์ดีไหม ไซส์ใหญ่มีตั้งแต่ XS จนถึงไซส์ S M L XL อ่ะมีถึง XL อ่ะ ฉันขายเอาสังคมพวกเธอก็ซื้อเอาสังคมให้ฉันด้วยนะไม่ใช่ฉันทำมาขายแล้วขายไม่ออกเสียหน้าฉันเลยนะพวกเธอ อุ๊ยให้พรสอบติดเหรอลูกได้ เป็นจริงเป็นจังละสอบติดนะคะขอให้สอบติดตั้งใจเรียนอ่านหนังสือนะเสื้อยืดตัวเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเธอ เสื้อยืดยังไม่รู้ เดี๋ยวไปดูราคาก่อนทำทุกอย่างทำเอาสังคมหมดเลยพวกเธอ กี่โมงแล้วอ่ะเพิ่ง5 โมงเองอ่ะ ลูกเข้าไปเรียนตอน 4:30 อีกครึ่งชั่วโมง ฉันขายเอาสังคมพวกเธอก็ซื้อเอาสังคมฉันด้วยเข้าใจไหมไม่ใช่ให้ฉันเอาทำมาเสร็จแล้วฉันขายพอฉันขายแล้วพวกเธอไม่มีใคร F ฉันถ้าพวกเธอที่มาดูแล้วมาคุยกับฉันให้ฉันพูดอยู่คนเดียวเนี่ยแต่ถ้าพวกเธอไม่ F ฉันนะฉันจะขอให้พวกเธอไม่มีแฟนดีไหม ขอพรเหรอลูก อ่ะใครที่โสดใครที่ยังไม่มีคู่ใครที่อยากได้คู่รับรองนะคะ3 เดือน6 เดือนเธอต้องได้คู่แน่นอนถ้าเธอ F เสื้อยืดฉัน หนุ่มต่างชาติหนูแล้วหนูชอบหนุ่มต่างชาติแล้วหนู speak อังกฤษได้หรือยังลูกเอ้ย ฮะ หนู speak อังกฤษได้ไหมอะลูกเอ้ยแม่ถ้าหนูชอบต่างชาติหนูเอาไปให้เขาเขาจะรู้ไหมหนูก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษสิลูก อธิบายเป็นภาษาอังกฤษลูกบอกเขาไป ถ้ายังแบบ สื่อสารเนี่ยเขาไม่ได้ Google ก่อนลูก เสื้อยืดแบบไหนแม่ตั้งชื่อลูกชายให้หน่อยพ่อน้องชื่ออธินาถหนูชื่อสุภนิดาคลอดเดือนหน้าโอ้ยให้คนให้ตั้งชื่อแล้วว่ะ เฮ้ยตอนนี้นอกจากจะขอเลขแล้วก็ให้ตั้งชื่อแล้ว พ่อน้องชื่ออธินาถแม่ชื่อสุพินิดา อธินาถสุพินิดาน้องผู้หญิงผู้ชายคะ น้องผู้หญิงผู้ชายคะสริตาค่ะถ้าเป็นผู้หญิงให้ชื่อสริตาค่ะถ้าเป็นผู้ชายให้ชื่อ สุทธินาถสุดอธินาถสริตาถ้าเป็นผู้ชายชื่ออธินาถสุพนิดาถ้าเป็นผู้ชายนะคะให้ชื่อ เอ้ยนึกไม่ออกอะของผู้ชายเดี๋ยวก่อนนะถ้าเป็นผู้ชายให้ชื่อ อาทินาสุภานิดาอาทินาสุภานิดา ทานิติค่ะถ้าเป็นผู้ชายให้ชื่อทานิธิทานิธิ ทานิธิผู้ชายอุ้ยตั้งชื่อแล้วว่า อุ้ยตั้งชื่อแล้วว่าพูดชื่ออะไรไปเมื่อกี้ไม่รู้นะ แม่ปักต้ากันแดดหน่อยแม่ไม่ได้เอากันแดดมาปักไม่ได้อ่ะ อ่านอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันอ่านคอมเมนต์ไม่ทันพระแม่กดเสื้อตรงไหนเสื้อยังไม่มาเลยลูกเสื้อยังไม่เสร็จแม่เป็นทุกอย่างให้แล้วจริงๆขอเลขขอแฟนล่าสุดขอให้ตั้งชื่อเอ้ยแล้วฉันก็ตั้งชื่อจริงๆด้วยเว้ย ขอตั้งชื่อกันแล้วว่าเธอฉันชื่อบีมาติกาฉันเป็นคนธรรมดาเธอ ฉันเป็นคนธรรมดาหนึ่งคนเมื่อยแขนมาก ฟิวเจ้าแม่มากชอบไหมล่ะ ลูกชายเขาชื่อลูกชายแม่ตั้งให้แล้วนะลูก แม่ตั้งชื่อลูกชายไปแล้วแม่พูดชื่อไปแล้วเมื่อกี้แม่จำชื่อไม่ได้อ่ะ ฉันทรงงานหนักมากเลยนะ พระแม่อยากคบกับคนที่แอบชอบไปบอกเขาเลยลูก หนูไปบอกทานิติทานิติฉันตั้งชื่อไปแล้วทานิติคืออะไรอ่ะทานิธิทานิธิ ทานิธิ แม่อยากมีผู้ได้ของที่สั่งไม่ครบติดต่อช่องทางไหนคะคุณหนึ่งคะถ้าได้ของที่สั่งไม่ครบนะคะให้ทักไปที่ message นะคะให้ทักไปที่ message ของ TikTok Shop ได้เลยค่ะ บางทีคนแพ็คอาจจะเบอร์บ้างนิดนึงถ้าของไม่ครบทักไปได้เลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้ต่อจ้ะ ผลงานไม่มีเลยจ้ะนั่งไลฟ์กับพวกเธอ TikTok วันๆเนี่ย ทานิธิฉันก็ตั้งชื่อได้นะ ชอบค่ะ แม่อยากได้ผู้หาแฟนให้หน่อย ให้หาแบบหาแฟนให้ใครอีกอะแม่บีร้องเพลงสาวน้อยอ้อยควั่นหน่อยไม่ร้องฉันร้องเพลงสาวน้อยอ้อยควั่นแล้วคนดูน้อย หายไปไหนกันหมด ขอเลขอีกแล้ว ขอเลขไปแล้วเมื่อกี้ขอชื่อให้ลูกชายไปแล้วแปลว่าพระอาทิตย์ค่ะแม่ อะไรแปลว่าพระอาทิตย์หรอทานิธิหรอแปลว่าพระอาทิตย์หรอ ที่แม่ให้ชื่อไปเมื่อกี้แปลว่าพระอาทิตย์หรอ เจอที่เมืองลืมขอแฟนกับแม่ กิฟสวยจุงขอบคุณค่ะ เหมือนแม่จะติดพวกหนูแล้วฉันติดพวกเธอไม่ใช่เธอติดพวกฉันนะ แบตจะหมดแล้วนะ 5:10 แล้วแบตจะหมดแล้วกิฟสวยจุงขอบคุณค่ะ แม่อย่าหยุดไลฟ์นะเธอฉันก็ต้องหยุดไลฟ์ไปทำชีวิตส่วนตัวของฉันบ้างตอนนี้ลูกฉันว่างฉันรอลูกอยู่ลูกฉันเรียนอยู่ ขอชื่อผู้ชายหน่อยแม่ชื่อผู้ชายอะไรลูกชื่อผู้ชายที่ชอบหรือผู้ชายที่จะเป็นสามีหนู แม่กินข้าวบ้างนะ ที่ชาร์จแบตไม่มีอะดิ อยากดูขอตัวไปรับลูกชายกับคุณแม่แม่สวยจัง โตเต็มแล้วลูกสาวตั้งแต่หนูเด็กๆวันไหนไม่ได้คุยกับ FC ต้องเหงาแน่เลยจริงค่ะแม่ จริงค่ะแม่เอาชื่อนี้เลิศ ขอให้ลูกชายเกิดมาปังปังปังปุริเย่วัตานาเบะนะลูก เอ้ยล่าสุดตั้งชื่อแล้วอะ เป็นทุกอย่างให้พวกเธอแล้วจริงๆนะฉันน่ะฉันพูดจริงๆ เมื่อกี้ฉันตั้งชื่อไปแล้วด้วยนะตั้งชื่อคนไปแล้ว เมื่อไหร่แม่จะมีละครละครยังไม่มีใครติดต่อมาเลยลูกค่ะ ไม่เห็นมีละครติดต่อมาเลยลูก ให้เขาไปติดต่อมาหน่อยสวยวันสวยคืนค่ะแม่อุ้ยขอบคุณลูกมีแฟนหรือยัง ขอให้ได้สามีที่ดีเร็วๆนี้นะลูกนะที่บอกว่าแม่สวยอะลูกเอ้ย เหนื่อยแล้วอะอุ้ย999 1,000เธอถ้าทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้จะหาว่าฉันแบบเป็นอะไรไหมอะฉันนั่งพูดอยู่คนเดียวอะ จะมีน้องอีกทีเมื่อไหร่คะขอให้น้องมาเร็วๆนี้นะคะช่วยอวยพรหนึ่ง แม่ช่วยอัปเดตแจ็คกี้หน่อยไม่ บอกไม่รู้ ไม่บอกไม่รู้ไม่ทราบไม่บอกไม่รู้ไม่ทราบ ถ้าเรื่องน้องแจ็คกี้ไม่บอกไม่รู้ไม่ทราบ เธอฉันเมื่อยมือแล้วนะ หัวใจ30,000ร้องเพลงอ้อยควันไม่ต้องให้หัวใจแสนร้องเพลงอ้อยควันแชร์มากกว่า100คนดูมากกว่าหมื่นจะร้องเพลงอ้อยควัน ไม่บอกไม่รู้ไม่ทราบ ขอให้มีน้องเร็วๆขอบคุณค่ะติดตามน้องวินแต่จะคอยจากวงขอบคุณค่ะ แม่ใช้เครื่องหยุดเวลาหน้าเด็กหรือเปล่า อยากหยุดเวลาไว้ ให้เธออยู่กับฉัน บอกกับฉันตรงนี้จะได้ไหม หยุดเวลาไว้ให้เธอไม่จากไป หยุดหยุดก่อนที่ตัวฉัน จะขาดใจเพลงของใครให้ทาย เพลงของใครให้ทายเมื่อกี้ที่ฉันร้องเพลงของใครให้ทาย ใครจำได้บ้างว่าเป็นเพลงของใคร เพลงของใครให้ทาย ร้องเพลงคนเดียวก็ได้ไม่สนใจหรอกแม่อยากมีลูกสาวมาอยากค่ะ อุ๊ยมีคนทายถูกด้วยเพลงของราฟฟี่แนนซี่รู้เลยนะว่ารุ่นราวคราวเดียวกัน รู้เลยนะ แม่บอกว่าแม่เขินแต่แม่ร้องเพลงเกิดไม่ทันโอ้ใครเขาเกิดทันกันน่ะยุคนั้นใครเขาเกิดทันน่ะชอกกระดุกชอกกระดิกอยู่อย่างนั้นชอกกระดุกชอกกระดิกอยู่ไม่สุขดุกดิกดุกดิกที่สุดเลยก็ใจรักเธอชอกกระดุกชอกกระดิกอยู่อย่างนั้นชอกกระดุกชอกกระดิกอยู่ไม่สุขดุกดิกดุกดิกที่สุดเลยก็มันรักเธอ คิดถึงเธอเมื่อไรใจก็มานะ ดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวโดดาดีดาว ต้องบอกลูกชายแม่แล้วเดี๋ยวแม่ก็โต ต้องบอกลูกชายแล้วว่าเดี๋ยวแม่ก็โตอีกนิดหน่อยแม่ก็โตแล้วลูกเอ้ย ร้องเพลงอีกร้องเพลงอีก เนี่ยเพลงนี้แม่เป็นนางเอกมิวสิกด้วยใครเคยดูบ้าง เพลงนี้แม่เป็นนางเอกมิวสิกด้วยนะ มาทำไม เมื่อใจไม่มีให้กัน ปล่อยทิ้งฉันเอาไว้ตรงนั้นแล้วเธอเดินไปกับเขาคนใหม่ คนที่เธอต้องการ ฉันรู้สึกแล้วว่าเธอนั้นเดินจากไป เพราะการที่เธอจากไปมันบอกฉัน ใจเธอมันเบา ล่องลอยจนตามไม่ทัน แล้วเธอก็เดินกลับมาแล้วเธอก็เข้ามาถามว่ารักฉันไหม มาทำไม เมื่อใจไม่มีให้กัน เน้นร้องเพลงไม่เน้นดนตรีไม่เน้นจังหวะ เธอเข้าใจไหมเน้นร้องอย่างเดียวเน้นท่องอาขยานไม่ต้องเข้ากับดนตรีใดๆเพราะเราอยู่คนเดียวนั่งอยู่คนเดียวหน้าลิฟต์ นั่งรอลูกอยู่คนเดียวหน้าลิฟต์ จัดไปหลายผลงานเพลงฉันอยากให้ฉันร้องเพลงอะไรอีกบอกฉันได้นะ ร้องแบบไร้สาระนะไม่ใช่ร้องแบบจริงๆจังๆเราเอาสังคมเราเอาสนุก ฉันพูดไปเรื่อยเหมือนกันเนาะพูดไปพูดมาก็พูดนานแล้วนะ ฉันไปได้ยังฉันต้องลงไลน์แล้วนะ ฉันต้องไปเธอฉันต้องไปออกรายการเพลงที่ร้องเพลงคู่กับน้องพีกอะ ฉันต้องไปออกเพลงที่ฉันเป็นนักร้องคู่กับน้องพีกอะ รายการนั้นน่ะคงแบบ ร้องเพลงคนหายเลยแม่เห็นไหมร้องเพลงทีไรคนหายทุกทีเลย ไปแล้วนะ แบตจะหมดแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย